สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ของทวีคนเดิมสู่กูทนครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับผมในมื้อวันที่ 1 สิงหาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หลังจากออกโรงพยาบาลใหม่ๆพี่น้องนะครับ ร่างกายยังบ่แข็งแรงดีพี่น้องนะครับ ยังเจ็บคิงเจ็บกระดูกกระเดี่ยวอยู่นะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ หว่าง 2-3 มื้อคืนหลังพี่น้อง ได้นอนโรงพยาบาลนะครับ เสียค่าโรงพยาบาลทั้ง 4,000 พี่น้อง คืนเดียว 4,717 บาท พรบ. รถมอไซค์ค่ะพี่น้องนะครับ มีบัตรทอง มีบัตรทอง แล้วก็มีรักษาทุกโรค 30 บาทก็มีพี่น้อง แต่ว่าเขาว่านะครับ เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนี่ต้องใช้ พรบ. อย่างเดียวว่าซั่นพี่น้อง อันนี้จำเป็นต้องได้จกเงิน หรือว่าเอาเงิน FC หรือว่าพี่น้องโอนมาซอยค่าเฮ็ด ซอยค่าโรงพยาบาลนำล่ะพี่น้องนะครับ พี่น้องทางเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ ใหญ่ทั้งเกาหลีใต้เพิ่นซอยโอนมาซอยค่าโรงพยาบาล 1,000 บาท ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังแรงใจที่เป็นแรงผลักดันของทวีคนเดิมสู่ผู้ทุกคน ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทางสารคาม ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ทางสารคามล่ะที่โทรมาคุยมาถามเรื่องรถเรื่องลาเรื่องเป็นจั่งใดนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ ที่ท่านให้ความเมตตา ความฮัก ความแพง ให้ความสงสารกับทางช่องน้อยๆ ทวีคนเดิมนะครับ ฮักคือลูกคือหลานของท่านนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่บ้านโนนตุ่นนะครับ ทางออกไปเลี่ยงเมืองขอนแก่นนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่โทรถามข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับ มีหยังก็เป็นที่ปรึกษาของทวีคนเดิมนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ FC นะครับ บ่แม่น FC ดอกพี่น้อง เปรียบเสมือนเครือญาติกันพี่น้องนะครับ เอาเพิ่นดีเกินพี่น้องนะครับ เอาขอบพระคุณคุณแม่ติ๋มทางกาฬสินธุ์หลายๆเด้อนะครับ ที่ท่านมาเยี่ยมมายามที่คุณแม่เอาน้ำมนต์หรือว่าเอายามาให้ลูกได้ทาแผลทาบาดนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ติ๋มหลายๆ คุณแม่ติ๋มก็ซอยนะครับ ซอยค่าหยูกค่ายา แล้วก็กับทีมงานของเพิ่นละพี่น้องนะครับ เพิ่นมาเบิ่งมาแยงมาดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ขอบพระคุณสู่ผู้สู่คน ขอบพระคุณพี่นาง ขอบพระคุณหลานสาวนะครับ หรือว่าคุณครูหลานสาวนะครับ อยู่ทางบ้านหัวฝายนะครับ ที่มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งเอาอยู่ที่โรงพยาบาลเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โลงของพ่อคนหลังเขาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ นี่ก็คือเลขของพ่อคนหลังเขางวดประจำวันที่ 31 ที่ผ่านมาพี่น้อง คือหลักฐานเก่า เอามาเว้า เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของเก่าพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งที่ ขอโทษขออภัย วิ่งที่ 1 กับ 3 พี่น้องนะครับ วิ่ง 1 กับ 3 บนล่าง เข้าเทิง 1 เทิง 3 พี่น้องนะครับ 3 ก็คือ 35 ข้างบน 53 ข้างบนพี่น้อง 1 ก็คือ 11 ข้างล่างพี่น้องนะครับ เข้าเทิงสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ซ้ำทวีคนเดิมเหรอพี่น้อง คือกันเลย จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่บ่เข้า เอาใหม่งวดนี้คุณพ่อเราส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคนหลังเขาหลายๆ เด้อนะครับ ที่ท่านบ่ถิ่มบ่ปาลูกหลานนะครับ ช่องทางน้อยๆ ช่องนี้นะครับ ขอห้อยขอแขนนำพี่นำน้องคือเก่าพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ พี่น้องกดแชร์ ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำนี่เด้อนะครับ พี่น้องนะครับ จากคนหนึ่งขอห้อยขอแขนนำพี่นำน้องนะครับ ที่สำคัญพี่น้องซอยแชร์ให้ลูกให้หลานไว้แน่ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องซอยแชร์นะครับ ทางช่องทวีคนเดิมยังถืกปิดกั้นการมองเห็นอยู่พี่น้อง พี่น้องซอยแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับ ช่องน้อยๆ ธรรมดาเลยพี่น้องนะครับ ช่องใหญ่ๆ คือช่องเพิ่น โพสต์หยังไปเพิ่นก็จะเห็น ลงหยังไปคนก็จะเห็นนำกันทั่วโลกนะครับ ช่องน้อยๆ ก็จะ ช่องใหญ่เพิ่นปิดบังเบิดพี่น้องนะครับ เอฟซีก็บ่ทันหลายเท่าเพิ่น ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คน ซอยเป็นกำลังแรงใจ ซอยพาผลักซอยดันให้ลูกให้หลานนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องว่าทวีคนเดิมเนี่ยเว้าหลายเนาะบักอันนี้ ซั่นว่าบางคนก็ว่าทวีคนเดิมออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว คือบ่พักผ่อน คือบ่รักษาตัวให้หายก่อนลูก ค่อยออกไปเดินทางหาตัวคลิป หาตัวดีนะครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้คุณแม่เอ้ย ลูกเต้านะครับ มาพักอยู่นี่นะครับ ค่าโรงแรมเพิ่นก็คืนละ 200 ก็ยังถูๆ ไถๆ อยู่นะครับ ค่าอยู่ค่ากินก็ยังกินข้าวมื้อละคาบพี่น้องนะครับ เอานะครับ จากจั่งใดก็เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ สักมื้อหนึ่งก็จะเป็นของเฮาพี่น้องนะครับ เอาหวังแรงเชียร์แรงใจท่านคุณพ่อคุณแม่บ่ถิ่มบ่ปา ลูกหลานสู่ผู้สู่คน เอฟซี บ่ปล่อยถิ่มไว้ข้างทางผู้เดียว ก็สิมีวันนั้นคือช่องทางใหญ่ๆ ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากได้เด้อ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คน ช่องน้อยๆ ขอห้อยขอแขนนำป้านำลุง นำพี่นำน้องสู่ผู้สู่คนล่ะพี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่างวดที่ผ่านมาของอาจารย์คนหลังเขาพี่น้อง ทางอำเภอภูเวียงนะครับ นี่เพิ่นให้มาวิ่งที่ 3 กับ 1 พี่น้องนะครับ 3 ก็ออกที่ 53 1 ก็ออกที่ 11 พี่น้อง เข้าตึงสองตัว ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับ งวดนี้สิเป็นตัวใดมาตัวใดพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ นี่คืองวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 พี่น้องนะครับ นี่คืองวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อคนหลังเขาเพิ่นให้เลขวิ่งมาก่อนพี่น้องนะครับ เพิ่นเขียนมาจังซี่ ทวีคนเดิมก็เขียนตามที่เพิ่นเขียนนะครับ ให้เลขวิ่งมาก่อน วิ่งข้างบนก็คือ 4 พี่น้อง วิ่งบน 4 วิ่งล่าง 6 พี่น้องนะครับ เพิ่นบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง รับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดนี้บ่พลาด ว่าซั่นเพิ่นว่า ท่านได้เข้ามาแล้ว งวดรุ่นฮังสิจังกว่านี้อีกพี่น้อง เพิ่นว่าได้พี่น้องนะครับ เอาฝากพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนนะครับ ติดตามเพิ่นไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เว้าผิดเว้าถูก ทวีคนเดิมก็หลายพี่น้องลิ้นพันนะครับ เอาการเว้าการจา ทวีคนเดิมเป็นคนเว้าเร็วพี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซี เพราะว่าอ้ายเจ้าคือเว้าเร็วแท้นะครับ คุณแม่ก็บอกเว้าช้าๆได้ปวดหัวมึนตึ๊บเลยเนาะ ทางกรุงเทพฯก็ได้ เพราะว่าทวีคนเดิมเอ้ย เว้าคนไทยแน่ เว้าภาษาไทยแน่ แม่ฟังบ่ฮู้เรื่อง บางคนว่าพี่น้องนะครับ เพิ่นโทรมา เว้าภาษาไทยแน่ลูก แม่เห็นลูกเว้า แม่อยากฟังนำ เพราะว่าคือเว้าดีเว้าม่วนแท้ ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องนะครับ หรือว่าเพิ่นสิทำท่าย้องบ่พี่น้องเนาะ เอา ก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่ที่โทรมานะครับ ว่าให้เว้าไทยนะครับ ผมก็เว้าไทยบ่คล่องพี่น้อง เว้าไทยบ่คล่อง เว้าแต่อีสานบ้านเฮา ก็พยายามเว้าช้าที่สุดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ พยายามช้าที่สุดแล้วล่ะพี่น้อง ทวีคนเดิมเป็นคนเว้าเร็วพี่น้อง เป็นคนเว้าเร็ว พยายามทำตัวให้เข้ากับพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ พยายามทำทุกคลิปทำให้ดีที่สุด พยายามทำให้เว้าช้าๆ ให้เว้านิ่มๆ ให้เว้าให้มีตรงตัวพี่น้อง แต่ว่ามันหังเว้าไปแล้วน่ะ มันเร็ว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 ขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง ผมก็พยายามอยู่ หังเว้าหังมันก็ยังว่าล่ะพี่น้อง <laughs> หังเว้าหังมันก็ยังว่าพี่น้อง ท่านได้เว้าเร็วๆ ก็หลายๆ นะ หังเร็วขึ้นพี่น้อง <laughs> เว้าจนขี้ตะปวกปากออกมาแล้วพี่น้องเนาะ เอา ท่านจะเว้าง่ายๆ ก็คือเว้าจนลิงหลับแล้วพี่น้องนะครับ อ่ะ เว้าน่วงหัวม่วนกันเด้อ อีพ่ออีแม่นะครับ อย่าถือโทษโกรธเคืองนะครับ คำเว้าของทวีคนเดิม ความรู้ก็จบแค่ชั้น ป.6 พี่น้อง ความรู้ก็ต่ำๆ การศึกษาก็บ่ได้ไปเปรียบเทียบแข่งกับผู้ใดพี่น้อง การทำคลิปก็ทำของตัวของเองนะครับ บ่ขอแข่งกับช่องใหญ่ๆ ของเพิ่นเด้อ อีพ่ออีแม่สู่ผู้สู่คน ไม่ขอแข่งนะครับ ไม่ขอชิงดีชิงเด่นกับช่องไหน การทำคลิปของทวีคนเดิมก็ไม่ขอแข่งพี่น้องนะครับ บ่ขอแข่งกับผู้ใดพี่น้อง พี่น้องอย่าเปรียบเทียบใส่กับช่องใหญ่ๆ เพิ่น ช่องอื่นเพิ่นอย่าไปเปรียบเทียบใส่เด้อนะครับ จ้องลูกจ้องหลานทวีคนเดิมค่อยไปค่อยไปพี่น้องนะครับ หวังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับ ผู้ที่เพิ่นสงสาร ผู้เพิ่นเมตตาเข้ามาเป็นแรงผลักดัน ค่อยมาเบิ่งมาแยงนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อที่บ่ถิ่มบ่ปากันนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคนหลังเขาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ เอางวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 พี่น้องนะครับ คุณพ่อคนหลังเขาให้วิ่งที่ 4 นะครับ ข้างบนนะครับ บนวิ่ง 4 ล่างวิ่ง 8 โอ้ ล่างวิ่ง 6 พี่น้องนะครับ ล่างวิ่งที่ 6 เลยพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดนี้บ่พลาดนะครับ ถ้าได้เข้าแล้วงวดรุ่น จังก็เก่าพี่น้อง จังก็เสียกลางลามงัวลามควาย ซั่นเพิ่นว่าพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง ผมกะได้แนวทางจากเพิ่นส่งมาให้ทางหน้าเฟซหน้าไลน์นะครับ ไม่ว่าอาจารย์รุ่งตะวัน ไม่ว่าอาจารย์คนหลังเขา ไม่ว่าอาจารย์สมชาย ไม่ว่าอาจารย์คนเมืองเลยนะครับ หลายหลายท่าน ไม่ว่าคุณแม่ดอกไม้ป่าทางพัทยา 2 นะครับ เพิ่นส่งแนวทางมาให้ ก็ขาดหลายผู้หลายคนอยู่พี่น้องนะครับ ยังบ่ทันได้ส่งมาให้นะครับ ก็หลายคนอยู่ที่ยังบ่ทันได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนที่ให้กำลังแรงใจ ลูกหลานทางช่องน้อยๆ ทวีคนเดิมด้วยดีมาตลอด พี่น้องมัก พี่น้องก็ค่อยจัด พี่น้องขัดก็ค่อยผ่านเด้อพี่น้อง บ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่าให้กันพี่น้องนะครับ ช่องทางเป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นเพียงตัวเลข เป็นสูตรคำนวณให้พี่ให้น้องเพียงเท่านั้น คุณพ่อคนหลังเขา เพิ่นทำสูตรมาได้จั่งใด เพิ่นก็เอามาให้ทวีคนเดิมลงให้พี่น้องเบิ่งจั่งซั่นพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง มักค่อยไปจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน บ่มักนะครับ พี่น้องก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวด่าให้กัน สนับสนุนให้พี่น้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณลูกหลานสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องยูทูบทวีคนเดิม ตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อนะครับ เบิ่งโฆษณาให้ลูกให้หลานนำแน่พี่น้อง พอได้เบิ่ง พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน เติมน้ำมูกน้ำมัน บ่ได้เติมรถหยังดอกพี่น้อง เติมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ บ่มีรถใหญ่คือเพิ่นพี่น้อง วาสนาทวีคนเดิมสิมีโอกาสขี่รถใหญ่คือเพิ่นบ่บุนะครับ ช่องอื่นเพิ่นก็ขี่รถเก๋งคันละล้านพี่น้องนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็สิมีช่องยูทูบเบอร์ทวีคนเดิมผู้เดียวพี่น้องที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ นอกนั้นมีแต่รถเก๋งเบิดนะครับ หวังแรงเชียร์แรงใจพึ่งพาบารมีคุณพ่อคุณแม่ เอฟซี สู่คู่สู่คนซอยเป็นแรงผลักดันให้ลูกให้หลานได้เกิดนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องคำพาคำพ้อยฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขออำลาพาจากพี่จากน้องในคลิปของคุณพ่อคนหลังเขาไว้เพียงแค่นี้ พ้อกับผมในคลิปหน้า ของผู้ใดนั้นให้พี่น้องติดตามรับชมรับฟังเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาแยง สวัสดีครับ